ผมเจอกับ pol pr นะครับ Rating หนึ่งสามเก้าเก้า นะ เกมนี้เราเล่นเกมไวนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน โอ้แป๊บนึงนะ โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว เออผมตั้งจอผิดไปเล็กน้อยนะ โอเค ที่ผมตัดผมมาใหม่นะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ เล่นในคอมนะครับ ตอนนี้ โอเคเอ่อเราเล่นขุนวังในเจอกันเขาโคนเก้าแล้ว แล้วผมออกด้วยเบี้ยคู่ริมนะครับ so okay this will be interesting. โอเค อืม โอเค take จึกจึกโอเคทิ่มเรือผูกแล้วก็วัดเน็กผูกอ๋อ should be นะ it should be not sure โอเคโคนน่าจะเก่งนะครับ เรา โอ้ ลืมไปอ่ะ ผมไม่ได้เล่นนาน ผมเบลอร์นะ โอเค ผมเสียฟรี โชค โอ้ โชคดีเขาไม่กินนะ My god my god oh my god luckily lucky lucky โอ้โหโอเคคู่ต่อสู้เราน่าจะเน้นความเร็วนะครับทำให้เขาพลาดแต้มง่ายๆซึ่งถ้าเขาช้าลงหน่อย ผมว่าเขาจะชนะผมนะ แต่ว่าเขาเล่นความเร็วอย่างเดียว ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่กลยุทธ์ที่ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ โอเค ผมเดินตัวนี้เพื่อกันโคนนะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะนะ โอเค เราถอยลงมา solid นะครับ Some chance นะ to win this game but not easy one.
โอเคเขาเดินแต้มนั้นซึ่งก็ดีนะครับ เขากินนะ เอามาจับเบียร์ได้ไหม Look like he can protect. โอเค อืม โอเค ว่าต้องเอาเม็ดไปนะ ผมต้องเอาเม็ดไปเพราะว่าตำแหน่งมันเป็นจังหวะที่ น่าจะต้องเป็นอย่างนั้น โอเค โอเคเรือ เรือนะครับเพราะว่าโอเค เราก็หลบนะ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่รู้เหมือนกัน ผมว่าเม็ดได้นะเพื่อไปแหย่ตรงนี้นะ ตรงนี้น่าจะน่าจะจบนะผมคิดว่า ไม่น่าจะจะจะทำอะไรได้แล้วสำหรับสีขาว โอเคอันนี้มันเป็นจังหวะนะครับ ถ้ากินเรา เรากินลูกก่อนขุนลงแล้วเม็ดค่อยกลับไปได้ประมาณนั้น โอเค มันต้องลงไปตากดไงแล้วเราก็เม็ดกลับไป yes winning พอดี ทำ <laughs> โอเค ถ้าติดหนี้เราอาจจะ โอเคเซฟเบียร์ไปก่อน โอเค What next? โอเคเขาจะระเบิด ผมว่าเราห้ามไม่ได้ เอาผมว่าผมห้ามได้ผมรู้แล้ว เอ๊ะนี่ ติดนี่ติดนี่ ติด ลุกมาที่เดิม เอาไหมลองดูทีหนึ่งว่าเขาเดินถูกต้องไหมนะครับถ้าเขาเดินถูกต้องก็มาที่เดิมเราก็เริ่มกันใหม่ ถ้าเขาเดินผิดก็สบาย แล้วก็เป็นการเพิ่มเวลาของเราด้วยนะครับโอเคเขาเดินผิดนะครับ ฉะนั้นมันจะง่ายขึ้น โอเค What? ผมงงมาก ผมไม่เข้าใจ Why? Why you give me a free pawn นะ Why? ผมคิดว่าอันนี้น่าจะไม่ไม่ยากนะ ผมว่าผมน่าจะกินกินกินแล้วก็ เอ้ย ผม อ๋อ ขุนขึ้นได้ เมื่อกี้ผมน่าจะขุนขึ้นไปต้านก่อนนะ anyway ผมเอาเรือกันได้นะ มันยัง โอเค ชนะได้ไม่ยาก แต่ถ้าผมประมาทมาจะยาก เอ๊ะ ทำไมทำอะไรไม่ได้ โอเค ไป ไป
You.
ผมว่าเขาน่าจะต้องยอมแพ้แล้วเพราะว่า เออเขาโอเค เราไม่มีอับนะครับ ออกมาจากตาทำให้เขาอับก่อน แล้วก็ไม่เข้ามา ล้อมมาเรื่อยๆ น่าจะจบแล้ว โอเค บอกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนผมก็สามารถมาลงเพื่อสนับสนุนได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย